มี3เรื่องที่อยากคุยแล้วก็ผมพูดบ่อยๆในที่ประชุมนะฮะเรื่องที่1คือเรื่องสมองนะ แต่ก่อนเนี่ยการแพทย์ คิดว่าสมองหยุดพัฒนาแล้วหลังจากอายุ1สมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้เราพบว่าไม่จริง ที่จริงแล้วสมองมนุษย์เราเนี่ยพัฒนาตลอดเวลา แล้วก็มันมีการพัฒนาที่สำคัญมากข้อหนึ่งซึ่งเราเพิ่งจะรู้กันในช่วงหลังๆก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า pruning P R U N I N G pruning ที่แปลเป็นไทยว่าตัดตอนนะฮะ พูดง่ายๆว่าสมองของเด็กแรกเกิดไปจนถึงอายุประมาณ 8-9 ขวบเนี่ยจะมีจำนวนเซลล์สมองเยอะมากเยอะจนล้น ช่วง 9 ถึง 15 ขวบโดยประมาณเนี่ย สมองมนุษย์ก็จะเริ่มทำการสลายวงจรประสาท ส่วนที่ไม่ค่อยได้ใช้ทิ้งไป นะครับเพื่อ ให้สมองเนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้น เก็บไว้เฉพาะส่วนที่ใช้บ่อย มีเอ็กซเรย์ คอมพิวเตอร์ที่พิสูจน์ได้ว่าจำนวนเซลล์สมอง ของเด็กอายุ 15 ขึ้นไปเนี่ย มีน้อยกว่า ของเด็กอายุ 9 ขวบ ซึ่งแปลว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่บริเวณ 9 ถึง 15 ขวบก็คือ pruning สลายวงจรประสาทที่ไม่ค่อยได้ใช้ทิ้งไป นะครับคำถามก็มีว่า เราอยากให้เด็กไทยเนี่ย ใช้สมองส่วนหน้าของมนุษย์ที่เรียกว่า prefrontal cortex เนี่ยมากๆสมองส่วนหน้าเนี่ยมีหน้าที่ในการ มองอนาคตระยะไกล วางแผนระยะยาว สร้างแรงบันดาลใจ เรียนรู้ว่าตนเองมีความถนัดอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไร นะฮะ ใช้ในการวางแผนการทำงาน ตัดสินใจเลือก ที่จะทำอะไรบางอย่าง ประเมินผลลัพธ์ของสิ่งที่ทำแล้วก็ ตัดสินใจ เลือกอีกประเมินผลลัพธ์อีกสมองส่วนหน้าก็จะมีความสำคัญมากในการทำงานที่คิดวิเคราะห์ สร้างสรรค์จินตนาการ นะฮะ ปรากฏว่าเด็กไทยเนี่ยเรามีสมมติฐานว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้สมองส่วนหน้าในแง่มุมที่เราพูดมาสักเท่าไหร่ นะครับเรามีความรู้สึก อยู่ลึกๆว่าเด็กไทยส่วนใหญ่ดูคล้ายจะ หุนหันพลันแล่น นะครับ เอาเร็วเข้าว่า
รอไม่ได้
รอไม่ได้ ลงทุนน้อยอยากได้มาก เก่งกำไรระยะสั้น <laughs> ทำนองนี้นะฮะ เราก็จะเป็นห่วงว่าถ้าเราปล่อยให้เด็กไทยอยู่ในสภาพนี้เรื่อยๆเนี่ย เซลล์สมองส่วนที่ดีๆก็จะถูก pruning ทิ้ง ไม่ได้ใช้ แล้วก็จะไม่มีให้ใช้อีกตลอดไป ส่วนเซลล์สมองประเภท เอาเร็วเข้าว่า อยากได้อะไรก็เร็วๆอยากมีความสุขเร็วๆซึ่งส่วนใหญ่มันก็มากับการเล่นเกมเล่นการพนันเพศสัมพันธ์ยาเสพติด การตีรันฟันแทง ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ถูก รักษาเอาไว้ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงของสมองที่เกิดขึ้นจริงๆในทางชีววิทยา แต่ก่อนเราก็ไม่เคยมีความรู้พวกนี้ เราเพิ่งจะรู้ช่วงหลังๆนะครับแล้วก็มีงานวิจัยมากมายออกมาสนับสนุนเรื่องทั้งหมดนี้ นะฮะความจริงก็ไม่ยากคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจก็ลอง search คำว่า pruning เข้าไปใน Google ก็จะพบว่ามี บทความแล้วก็งานวิจัยรองรับมากมายว่าสมองของลูกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เปลี่ยนไปตามกิจกรรมที่ทำ นะฮะ อันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องสมอง แต่เรื่องที่สองคือเรื่องทางจิตวิทยาเรื่องทางจิตวิทยา การพนันเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้ถูก องค์การอนามัยโลกเนี่ยจัดไว้ในพวกยาเสพติด นะฮะ องค์การอนามัยโลกเนี่ย จัดโรคติดการพนันที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า pathological gambling เนี่ย ไว้ในกลุ่มความผิดปกติของความยับยั้งชั่งใจ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า impulse control disorder ในกลุ่มนี้ก็จะมีเรื่อง ถอนผม ชอบถอนผม ชอบลักขโมย ชอบจุดไฟเผานั่นเผานี่เล่น แล้วก็ติดการพนัน จะมี4ตัวจะมี4ตัว องค์การอนามัยโลกก็มีเหตุผล นะฮะ ในแวดวงจิตเวชศาสตร์เนี่ยเราพบว่า4อย่างนี้ คือการที่ผู้ป่วยชอบถอนผมชอบ ลักขโมยชอบจุดไฟเผานั่นเผานี่แล้วก็ ติดการพนันเนี่ย มันไม่ใช่อาการเสพติดแบบติดยาเสพติด แต่มันเป็นความผิดปกติของความยับยั้งชั่งใจพูดง่ายๆว่ารู้ทั้งรู้ว่าสิ่งที่ทำไม่ดี แต่ก็ไม่สามารถหยุดไม่ให้ทำได้ นะครับ ที่แปลกกว่านั้นก็คือว่ารู้ทั้งรู้ว่าทำไปก็เป็นทุกข์
แต่ก็ยังทำ
แต่ก็ยังทำ ดังนั้นมันจะเป็นประเด็นทางจิตวิทยาที่พิเศษ ไม่เหมือนยาเสพติดทั่วไปนะฮะเรายังมีความเข้าใจเกี่ยวกับสี่โรคนี้น้อยสี่โรคนี้น้อยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็การรักษาที่ดีควรจะเป็นอย่างไร นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่2ทางจิตวิทยาที่การพนันมีลักษณะพิเศษ ประเด็นที่3คือประเด็นทางพันธุกรรม นะประเด็นทางพันธุกรรม ทางพันธุกรรมนี่ก็แยกเป็น2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือ พันธุกรรมหรือ genetics นะฮะ โรคติดการพนันก็เหมือนกับโรค ติดเหล้า เหมือนกับโรคติดเหล้า เหมือนกับโรค เหมือนกับบุคลิกภาพต่อต้านสังคมนะฮะโรคติดเหล้าคือ alcoholism บุคลิกภาพต่อต้านสังคมคือ anti social personality แล้วก็โรคติดการพนันคือ pathological gambling อย่างที่ว่าเนี่ยสามอย่างนี้จะเหมือนกันตรงที่ว่าถ่ายทอดได้ทางพันธุกรรม นะครับบางครั้งตัวผู้ป่วยเองไม่ได้อยากเป็น ไม่ได้อยากติดเหล้าไม่ได้อยาก มีนิสัยเกเรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ ไม่ได้อยาก เล่นการพนัน แล้วติดแล้วเลิกไม่ได้ แต่มันเป็นกรรมพันธุ์ที่ถ่ายทอดกันมาจากบรรพบุรุษ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่สังคมไม่ค่อยทราบ นะครับแต่แปลกยิ่งกว่านั้นก็คือกรณีที่2ที่เราเรียกว่าอภิพันธุกรรมหรือ epigenetics งานวิจัยด้านพันธุกรรมช่วงหลังๆเนี่ยเราพบว่าการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม สามารถส่งผลกระทบต่อ DNA ในคนได้ นั่นหมายความว่าอะไรที่เราทำทุกวันนี้เนี่ย ถ้าผิดจังหวะ ทุกอย่างเหมาะสมเนี่ย มันสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ DNA ในตัวเราเองได้ แล้วก็มันก็ไม่ได้ส่งผลกับตัวเราอะ แต่มันจะส่งผลต่อ พันธุกรรมของเราพูดง่ายๆว่าลูกหลานเราเป็นคนรับไป ตรงนี้จะเป็นความรู้เรื่องอภิพันธุกรรมหรือ epigenetics เนี่ยยังเป็นความรู้กว้างๆความรู้กว้างๆเกิดจากการค้นพบ เรื่องราวหลากหลายประเภทที่ว่าปู่ย่าตายายทำอะไรแบบนึง ปู่ย่าตายายไม่เป็นอะไร แต่เรื่องจะไปปรากฏที่หลาน นะครับเรายังไม่ได้พบเส้นทางที่แท้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เรื่องการพนันเนี่ยจะ มีประเด็นทาง อภิพันธุกรรมหรือ epigenetics เท่าไหร่เราก็ยังไม่ได้รู้ชัดนะตัวอย่างคลาสสิกคือมีการค้นพบในสวีเดนที่เมืองเมืองหนึ่งเนี่ยเขาพบว่า ปู่ย่าตายายที่เป็นวัยรุ่นในปีที่ การเก็บเกี่ยวอุดมสมบูรณ์มากเลย ชาวไร่ชาวนา เปรมปรีมากมีความสุขมาก ปรากฏว่าหลานสาวของหมู่คนในหมู่บ้านนี้เนี่ยกลุ่มหลานสาวที่ปู่ย่าตายายเป็นวัยรุ่นในปีนั้นเนี่ยเป็นเบาหวานกันเยอะแยะเลย
อืม
เป็นเบาหวานกันเยอะหลานชายไม่เป็น หลานสาวเป็น
อ๋อ อืม
ทั้งหมดนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เราเริ่มพบว่ามันมีความเกี่ยวพันระหว่างสิ่งแวดล้อม
อืม
ต่อพันธุกรรมของคนแล้วก็ส่งต่อไปที่อีกรุ่นหนึ่ง
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ก็ผมก็เดาว่าก็อาจจะไม่ค่อยรู้ก็เล่าให้ฟัง
อืม
ทั้งหมดนี้มีงานวิจัยรองรับที่ต้องการการลงรายละเอียด
ครับ
ต้องการลงรายละเอียด
อืมอืมอืม
ก็ประมาณเท่านี้ครับ
มี